มาเพื่อนๆ เก็บเห็ดนำกัน ลุย นี่ครับ นี่ผมสิลกจั่งซี้เลย มาเด้อ มาเด้อ กำลังพอแกงเลยส่ำนี่ครับเพื่อนๆ เสียลงไปในตะกร้าก่อน ลกจั่งซี้เลย เฮาเข้าไปแต่งอยู่บ้านครับ กะซั้นบ่ทันดอก มื้อนี้มันจะสวยแล้ว นี่กลุ่มนี้เรียบร้อย เห็นบ่ ถอนเอาแป๊บเดียวหั่นตั๊ว ใต้ต้น เบิ่งฮาก ฮากยางมันยังพันอยู่ เห็นบ่นี่เพื่อนๆ ฮากยางยังพัน โอเค เอาเฉพาะที่เห็นๆ กันก่อนนี่ โอ้ ส่ำนี้ก็ โอ้ เสียงไงแล้วดิ ตุมุติมิขึ้นมาจากดิน จั่งซี้มันออกดอกแล้ว ซุมยังเป็นไข่ก็ยังมีอยู่เด้อ เอาไปก่อน ซุมบานก็เอาไป ซุมเก็บเอา มันเห็ดอยู่นี่มันสิขึ้นรอบแปดรอบครับ ปีกายนี่ผมมันถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งนี่คือเห็ดแถวนี้ เห็ดระโงกอยู่สวนผมนี่ขึ้นประมาณแปดรอบ เก็บอยู่หมดปีคือว่าแปดรอบครับ นี่ดอกน้อยเก็บเอาเลย ร่องรอยที่เราเคยเก็บมันก็อยู่แถวนี้ เบิ่งไข่หน่อยๆ ก็ยังมีอยู่เพื่อนๆ โอ้ เขี่ยไปก็ยังถืกดอกเห็ดอยู่ ไข่หน่อยๆ ก็มีเด้อ ปวด มันเกิดอยู่ นี่มันเกิดอยู่ในหลืบพุ่นน่ะนี่ ถอนเอา มันหนาหางเทื่อเฮาก็บ่เห็นเห็ดเด้พุ้นน่ะ เปิดขึ้นก็เห็นเด้เพื่อนๆ อยู่ทางใน อันเหยียบหลายก็ย้านพุ้นน่ะ เบิ่งเปิดขึ้นเห็นเห็ดอีกแล้ว ถ้าเฮาเหยียบหลายผัดย้านนั่น ถืกไข่มันไหมครับ มีคนจับกล้องให้มันก็เลยนั่นเนี่ย ทุลักทุเลเนี่ยครับเพื่อนๆ โอเค เก็บต่อ เก็บต่อ ขาดแน่ก็ช่างมัน อันนี้ฮากมันหุ้มไว้ บางเทื่อเฮาก็ดึงออกยากอยู่เด้เพื่อนๆ อันนี้อยู่โคนต้น เบิ่งต้น ลำต้น น้อยๆ หนึ่งเด้ นี่ กำ เพื่อนๆ ต้นยางเด้นี่ ต้นยางที่มันเกิดเห็ดเด้นี่ บ่ได้ต้นใหญ่อลังการปานใดเด้ ต้นน้อยๆ ก็มีครับ ที่ออกเห็ด โอ้ ได้ดึงเอา อันนี้บ่เห็นเด้นี่ จนบานถิ่มหมดละ ใบหญ้า ใบยางมันปก โอ้ ใบ หญ้าใบยางแหละครับ ปกไว้ ดูไข่ ห้อยไข่ มา มา โอ้ ยากันยุงก็ต้องใส่ ยุงหลายครับ มากลุ่มนี้เพื่อนๆ อึ๊บ ตัวละ มาเก็บนำกันเด้อ โอ้ มีคนมาเก็บซอยเด้เนาะ <laughs> บ่ม่วนคือเก็บเห็ดโคกเห็ดอันภูดอกเพื่อนๆ บ่มีคนแย่ง แต่นั่นสิสบายใจกว่าเท่านั้นแหละ มีผู้ใดมากล้าเหยียบนะ อึ๊บ อึ๊บ มา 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 พุ้นล่ะ กลุ่มนี้ โอ้โห มีหน้าที่เก็บเอา เก็บเอา ถอนเอา ถอนเอาเลยครับ เบิ่ง ก็สิไปแต่งฮากเอาดอก สิมาแต่งอยู่นี่ก็หมดมื้อแล้วครับ เก็บอยู่หมดมื้อแล้ว ก็สิมาแต่งฮากอยู่นี่ 5 ชั่วโมงก็บ่แล้ว คือว่า นี่ดอก ดอกน้อยๆ มันเริ่มบานละ เก็บ โอ้ โอ้ บ่เห็นก็มีข้างในครับ เบิ่งเพื่อนๆ มันเกิดอยู่เหง้ายาง นี่ เกิดจังซี่เลยเด้ บ่เห็นนี่ บานถิ่มหมดแล้ว เป็นไข่อยู่ก็มี ย่าง โอ้ ย่างก็เหยียบไข่คือกันครับ เพื่อนๆ มันตะเมาะแต่แมะ มันก็เลยบ่เห็นหางเสีย เอากลุ่มนี้ก่อน บางสวนก็ทันได้เกิดก็รอก่อนเด้อเพื่อนๆ เชื้อบางเทื่อมันทันได้อันนั้น ทันได้ออกดอก ทันได้ออกเป็นดอก เพิ่นก็ใจฮ้อน ใจฮ้อนหางเทื่อเลย โทรมาหา แต่ขนาดอยู่บ้านเดียวกันนี่ สวน มีแต่สวนผมออกเด้ตอนนี้ครับ สวนอื่นก็ออกอยู่ดอก บ่หลาย ปะไปครับ เขาเจ้าก็ถ่าคือกัน ถ่าให้มันออกคือกันครับเพื่อนๆ อึ๊บ เดี๋ยวผมไปหลบเอาทางในครับเพื่อนๆ บ่เห็นกล้อง เดี๋ยวหมุนกล้องดีๆ ก่อน อึ๊บ กลุ่มนี้มีจักดอก ว่าขึ้นอยู่หม่องเฮาอันขุดฝังเชื้อแล้วเพื่อนๆ นี่ก็ดอกบ่ใหญ่ปานใด ถอนเอาเลย โอ้ย กวาดไปหมดแล้วแหละ ซุมเป็นไข่อยู่ก็มี อันนี้มีจักดอก สามสี่ดอก เก็บให้หมด ฝนก็ตกรินเด้อนี่ ทั้งฝนตกทั้งเก็บ คักอยู่ดอก อึ๊บ พุ้น ข้างในเป็นดอกน้อยๆ ครับ ตะเมาะแตะแมะก็มี พุ้น ไข่ขึ้นก็มีครับเพื่อนๆ มีไข่อยู่ก็มี เป็นไข่อยู่ก็มี โอ้ เหยียบลมพัวอันนี้แม่นแล้วเด้อ เอ้า ดอกนี้มันเบิกบานแล้ว เราต้องเอาละ เป็นไข่ละ บุ้ย ไข่ขึ้นใหม่เพื่อนๆ เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ อีหลีเลย พุ้นน่ะ อันนี้ขึ้นใหม่เลยนี่ครับ อุ้ย ลามไปฮอดไสเนาะ ย่านแต่คนเหยียบ พุ้นน่ะ เทิงๆ เพื่อนๆ ขาวจันพานอยู่ พุ้นน่ะ ไข่ขาวขึ้นไปพุ้นเลย ใต้โคนก็มี โอเค อันนี้เอาไว้เก็บรอบหน้า เดี๋ยวย่างไปเอา โอ้ เริ่มออกไข่แล้วตัว ตรงกลางนี่ก็ได้ อยู่พี้ก็เก็บไปสองสามรอบแล้วครับ นำมาเกิดคือเก่า เอาคือเก่า ปกไปเรื่อยๆ มันก็สิเกิดไปเรื่อยๆ ครับ พุ้นน่ะ โอ้ ไข่ขึ้นมาหลายอยู่จัง พุ้นน่ะ นี่ ก็สิขึ้นนำหม่องเฮาปกกันล่ะครับเพื่อนๆ พุ้น ขึ้นไข่ใหม่ พุ้นน่ะ ลามไปพุ้นละ โอ้ย เปิดออกก็เห็น เทิงๆ พุ้นน่ะ เก็บเลย นี่ เก็บเลย เฮาสิปกไปเลย เพราะว่าไข่เห็ดมันขึ้นแล้ว โอ้ย มันขึ้นแล้วบ่ แถวนี้ก็ได้ เอ้ย แม่นอีหลีเพื่อนๆ เทิงไข่เทิงดอก อันนี้ดอกน้อย พุ้นน่ะ ซุมนี้ดอกน้อยๆ มันออกทางนอกเชื้อ นี่ อันนี้ขึ้นไข่แล้ว นี่ดอกเห็ดเก็บ นี่เป็นบาน เอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ ไข่อยู่ใต้ต้นหลายอยู่ครับ พุ้นน่ะ ขึ้นใหม่พุ้นน่ะ แทงขึ้น เอ้า อันนี้มื่นตาแล้วเอารถ โอ้ย ย่างซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ตัวนี้ เหยียบไข่เห็ด โอ้ ขึ้นใหม่ทั้งในก็หลายครับ พุ้นน่ะ ขาวขึ้นเล่นอยู่ก็มี เบิ่งมันขึ้นใหม่ ขึ้นอ้อมต้นนี้ ต้นน้อยๆ เลยครับ โอ้ ยังฮ้อน พุ้นน่ะ โอ้ ไข่ขึ้นใหม่ก็หลาย เอ้า ดอกนี้ ดอกนี้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวดอกมันบานทางในก่อน เสียวเหยียบเห็ดพุ้นเด้ เบิ่งเฮาปกไว้จั่งซี้ก็มาขึ้นครับ ห่วย ตาที่สองก็ใกล้ครึ่งแล้วเด้นี่ พุ้นล่ะ ขึ้นไปขาวๆ โอ้ ขาดซ้ำ ขาดก็เอาตามขาด แต่ว่าสิเอาไปขายก็สิอยากได้โคนมันพร้อม อันนี้มันฮากยางมันยึดครับ ที่มันดึงบ่ขึ้นนี่ ฮากต้นยางมันยึดไว้ ไป เหยียบหลายบ่ได้ครับ ผมย้านมันถืกนั่นมัน มา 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 สิพาไปเก็บกลุ่มใหญ่ๆ หั่นบาดนี้ โอ้ เกิดอยู่กลางทางก็เกิดแล้วครับเพื่อนๆ หนึ่งดอกสองดอกแล้ว เห็นสาม แถวนี้คือลงเชื้อก่อนหมู่ครับ มันสิขึ้นก่อนหมู่เลย พุ้นล่ะ ขาวๆ อยู่หน้าจอ แม่นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ให้มาทางนี้ก่อน มันลามมาฮอดไสหนอ ผมสิเก็บ เริ่มเก็บฝั่งนี้ก่อน นี่ครับเพื่อนๆ โอ้ย บายไฟ บายไฟยากันยุงห่า ปู๊ด เพื่อนๆ นี่ มันเป็นเงาเป็นเงาเลย เห็นบ่ ปู๊ดอะ เดี๋ยว ปู๊ดอะ อันนี้คือหม่องโซนกลางเฮาวางเชื้อใส่เด้นี่เพื่อนๆ บ่แม่นว่าบ่วางเชื้อเด้ เดี๋ยวหาหม่องเหยียบมัน ปู๊ดอะ ปู๊ดอะ โอ้ บายกระถึกเลย เอาเลย ต้องระวังยากันยุงครับ โอ้ มันขึ้น ป๊าดโถ เพื่อนๆ เบิ่งดูนี่ เอ๊ะ ฝาอันหัวเชื้อผมยังอยู่อยู่ พุ้นอะ มันขึ้น แตกนำขี้ดินอันเนี้ย อันนี้อยู่ พุ้นอะ ขึ้นไปพุ้น โอ้ บายถืกไข่พอดี เอารถ ป๊าด ขึ้นหลายแท้ สองที่สอง เอ้า อย่าฟ้าวสนใจดอก เก็บเห็ดก่อน เก็บเห็ดใส่ตาก่อนครับเพื่อนๆ พุ้นน่ะ เก็บเห็ดใส่ตาก่อน บ่ทันได้สนใจ โอ้ย ขาดซ้ำ เอาไว้นั่นแหละ ว่าแต่บ่เหยียบ โอ้ย สิลามไปในป่านี่หมดแล้วนี่ มื้อแลงก็สิได้เก็บอีกรอบหนึ่ง เออ ผมดึงขึ้นมาก็เห็นรถนี่ครับ ผมเอาเชื้อมาราดใส่ได้นี่เพื่อนๆ มันเป็นอันกองอันขี้เหงื่อ กองขี้เหงื่อแล้วผมเอาเชื้อมาราดใส่ได้นี่ พุ้นน่ะ กองขี้เหงื่อ อันกองนั่น เฮาถางหญ้าถางหยังแล้วเฮามาเอามาไว้นำกันครับเพื่อนๆ โอ้ จะดอกบักเอฟๆ เลย พู้นน่ะ ขึ้นเป็น เก็บ เก็บ ย่านแต่เหยียบไข่เห็ด พู้นน่ะ เปิดขึ้นก็เห็นโลดครับเพื่อนๆ พู้นน่ะ คักบ่ จังไหมบักสัง สิเตรียมแล้วนี่ ไข่เห็ด เต็มนี่ก็ 10 กว่าโลพุ้นละ มีแต่ไข่เด้ ฮ้อนพร้อมครับ บัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมหมุนกล้องดีๆ โอเค เอา นี่ฮากยางยึดไว้ แกะบ่ได้ดอก ฮากฝอยมันเต็มเอเล่เลยเด้นี่เพื่อนๆ พู้นน่ะ พู้นน่ะ แฮงดึงออกแฮงมี พู้นน่ะเพื่อนๆ พู้นน่ะ ดอกพอดีคำก็มี เอ้า ขาดหลายครับ ขาดหลายครับ เพราะว่ามัน ฮากฝอยมันหลาย ฮากฝอยต้นยางหลายๆ เพื่อนๆ เจ้านี่ โอ้ดอก ปาดโธ่ เปิดขึ้นนี่มีแต่เห็ดตัวนี้ พู้นน่ะ โอ้ ฮากฝอยต้นยางมันยึดไว้แล้วเฮาหลกบ่ค่อยดี โอ้ย มาเก็บต่อเพื่อนๆ พู้นน่ะ เปิดออกมาเห็นโลด เห็นปึ๊บปั๊บเลย โอ้ย นี่ เป็นไข่อยู่ก็มีเพื่อนๆ เป็นไข่ก็ค่อยเอา ให้เพิ่นอยู่ในนี้ก่อน พู้น นี่ฮากยางมันดึงไว้ครับเพื่อนๆ เห็นไหม เอาก็ค่อยเก็บก็ได้ดอก มันเป็นไข่อยู่ก็มี ตะเมาะแต่แมะก็มีเพื่อนๆ มา พู้น อีหลีเลย โอ้ ฮากยางเขากอดไว้ ฮากยาง ฮากฝอยครับ มันกอดไว้ แล้วดกหลกยาก ซุมใดอยู่เทิงๆ ก็หลกง่าย พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ ดอกน้อยๆ ก็ขาดปดโลด ใส่มือหยุมเอาหยุมเอาเลย ย่านมาสวยโรงเรียนเด็ก <laughs> เด็กๆ ทันได้ตื่นอยู่ แม่บ้านก็ มื้อนี้มันวันจันทร์ครับ ต้องเฮ็ดกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียนก่อนเด้อเพื่อนๆ บ่ได้มานำเด้อ เฮาก็เลยต้องสายเดี่ยวครับ เอา พู้นน่ะ ทุลักทุเลแน่ ผู้เก็บเห็ดก็ได้ เพื่อนๆ บ่ชำนาญการปานใด โอ้ แนวสามสี่ดอกนี่มันสิลืม บ่ได้อวยกลับมา มันสิลืมนี่ บางเทื่อใบมันปกอยู่ เฮาบ่เห็น ตรงนี้เป็นเชื้อราหลายๆ ผมเคยถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละครับ ถ่ายเชื้อราตอนมันเป็นเชื้อราขาวๆ เต็มอักลากนะครับ เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วแถวนี้ เพื่อนๆ ก็สิเห็นนำกัน ก็เคย ถ้าเบิ่ง ถ้าเขามาเบิ่งนำ โอ้โห อยู่นี่บ่เป็น 5-6 โลแล้วบ่เพื่อนๆ คุกเข่าเก็บเลย โอ้ย เปื้อนหมด เอา เก็บ เก็บ พู้นน่ะ เป็นไข่อยู่ก็มีเด้อเพื่อนๆ ไข่น้อยๆ กำลังขึ้นก็มี พู้นน่ะ เต็มมืออะเนี่ย ซุมใดมันบ่อันนั้นเฮาก็เอาไว้ก่อน ค่อยมาเก็บ ซุมใดมันทันได้พอ พู้นน่ะ อึ๊บ โอ้ อ่อนเลย นี่ดอกน้อยๆ บ่ใหญ่ พอดีคำ พอดีแกงแซ่บๆ อึ๊บ นี่ พูดขึ้นมาใหม่ๆ ก็มี ดึงเอาเลย ขึ้นไปเป็นมื่นตาแล้วเฮานำเลย ไข่บักหลายหนึ่งเพื่อนๆ ยังเหลือหลายอยู่เลยไข่ โอ้โห ให้หมดได้เพื่อนๆ สิพาไปเก็บต่ออยู่พุ้นล่ะ เต็มตาแล้วครับ อยู่นี่บ่ต่ำกว่า 7-8 โลครับ มีแต่ไข่เห็ดเด้อ โอ้โห หนักอึ้งเลย อึ๊บ ย่างต่อ ย่างต่อ โอ้ ปล่อยให้บานไปได้ยังไง สองดอกนั่นบาน ปล่อยเป็นเชื้อ โอ้โห เพื่อนๆ อ๋อ ไข่เห็ด เห็นบ่เพื่อนๆ หม่องนี่ หม่องที่ผมถ่ายให้เบิ่งอัน เชื้อราขาวๆ เลยครับ เห็นบ่ ขึ้นเห็ดแล้วพุ้นน่ะ โอ้ มีแต่เห็ดระโงกพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขึ้นมาโซนกลางเพื่อนๆ เห็นบ่นี่ แต่ไข่เห็ดระโงกเลยพุ้นน่ะ อยู่ซื่อขา พุ้นน่ะ อันที่เป็นเชื้อราขาวๆ นะ แม่นหมดเด้อเพื่อนๆ ขึ้นเป็นดอกเห็ดหมดแล้วตอนนี้ ขึ้นเป็นไข่เห็ด บ่เป็นดอกเห็ด โอ้โห อะยะเลย แตกอยู่ขี้ดินหม่องเหยียบหม่องย่างนี่ โอ้โห ค่อยมาเก็บ อาจจะเป็นมื้อแลงครับ เก็บ เพราะว่าเราสิเก็บขายอย่างเดียวอยู่แล้ว ไปเบิ่งโซนพุ้น อู้ สุดยอด เดี๋ยวพาย่างก่อน โอ้ เห็ดอันนี้ขึ้นหลายแท้วะ เห็ดอีหยังก็เห็ดฝาดๆ เห็ดฝาดๆ ขึ้นหลาย อันนี้เห็ดหยังน้อนี่นะ เห็ดเกลือบ่นี่เพื่อนๆ ขึ้นคือกันวะ เอา เดี๋ยวย่างไปเบิ่งละโงกขาวก่อน เผื่อมันลักออก เห็ดแดงนี่เต็มป่าแล้วตอนนี้ บ่เก็บครับ สนใจละโงกอย่างเดียว ตอนนี้ บริเวณนี้คือเป็นบริเวณที่เห็ดละโงกขาวเกิดครับ ขึ้นแล้ว เห็นแล้วเพื่อนๆ นี่ เห็นบ่นี่ ละโงกขาวเฮาขึ้นแล้วครับ แตกออกแล้ว โอ้ เอาละ สิได้เก็บละโงกขาวโชว์คนแล้วบัดนี้ เห็ดละโงกสิพ้อสามสี่สีแล้วตอนนี้จักหน่อย เอาละ เห็นขึ้นไข่แล้วก็ถือว่าโอเคแล้วเพื่อนๆ ไป ย่างต่อ ไปหาเก็บอันซุมมันได้ก่อน <laughs> เฮาเห็นละโงกขาวแล้ว ชื่นใจละ โอ้ คนขยับกล้องก็ขยับมันอยู่หน้าเอิก เออ โถเพื่อนๆ มา เอานี่ก่อน ซุมทางหน้านี่ก็หลายอยู่ อึ๊บ พูดทางใน พูดอะ เพิ่งมันลักออกจนบานแล้วเพื่อนๆ เด้อ นี่ เชื้อขาวๆ ก็มีอยู่ นี่ลักออกจนบาน จนสิบาน บ่มันจนบาน บานก็มีตัวนี้ ข้างใน โอ้ พูดอะ ดอกใหญ่เลย พี่ อืด มันลักออกจนบานก็มี เฮาบ่เบิ่งคักๆ นี่มันลักออกเร็วแท้เด้เพื่อนๆ พูดอะ เห็นบ่นี่ นำคลองเฮาวางเชื้อเลยนี่ครับ นี่ เฮาวางเชื้อเด้อ บ่แม่นว่ามาเกิดเด้ เกิดเองเด้ มีแต่คลองเชื้อเฮาเด้นี่เพื่อนๆ เชื้อราขึ้นบักหลายหนึ่ง อู้ อู้ เดี๋ยวๆ อยู่เหง้าก็ออกบัดนี้ เก็บก่อน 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 ซื้อได้แล้วของยานี่ แนวมาเห็นเหลืองๆ ที่ใต้เหง้าทางในนี่ครับเพื่อนๆ พูดอะ เห็นขาวเพิ่นเริ่มขึ้นแล้วครับ ไข่เห็ดขึ้นหลายแล้ว โอ้โห สุดยอด โอ้ เนี่ยครับ เต็มตะกร้าเลยบาดที่นี่ อันมื้อนั้นเต็มตะกร้าเห็ดบาน มื้อนี้เต็มตะกร้าเห็ดตูมเด้อครับเพื่อนๆ เบิ่งเพื่อนๆ กลุ่มที่บ่เคยเกิดก็เกิดครับเพื่อนๆ มาเบิ่งพุ้นน่ะ ไข่ขาวลากๆ อยู่พุ้นน่ะ บู๊ เชื้อไข่เด้นี่ บ่แม่นเชื้อลืม ไข่เห็ดระโงกเกิดบักหลายเลยเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห เอา พี่เฮาเก็บอันที่มันมื่นตาเลยเพื่อนๆ อู้ เชื้อราอยู่ขาคนนี่ มา ตัวเหลืองๆ เฮาก็เก็บเลย พุ้นน่ะ เพื่อนๆ พุ้นน่ะ เทิงๆ ก็เป็นไข่เห็ดครับ เอเลียอยู่พุ้น พุ้นน่ะ ไข่ มีแถวนี้มีปะ พุ้นน่ะ ไข่เห็ด พี่ นำหนทางก็เกิดเพื่อนๆ พุ้นน่ะ โอ้ บักหอยมาเลียเฮากิน เฮาเอาเก็บก่อนเลย บักหอยมันมากัดแล้ว พุ้นน่ะ ป๊อด ขาวจนบานเลยเพื่อนๆ เห็นบ่นี่ มีแต่ไข่เห็ด เอา อันนี้มันมื่นตาก่อนหมู่กับนำก่อนหมู่ พุ้นน่ะ โอ้ เหี่ย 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 ขึ้นไข่แล้ว ขึ้นเพื่อน พี่ แตกออกมาใหม่ก็มีไข่พุ้นน่ะ เอา คุณพ่อเก็บก็เอา มา มันก็อยากกิ่งออกแค่นี้ เก็บมากองกันไว้นี่ก่อน ค่อยเอาไปใส่กับตะกร้า ผมบ่ได้เอามาตะกร้าออกมาพี้เด้ มันหนักอยู่เด้ แล้วมันก็ไกล อยู่สวนทางพุ้นครับ เดี๋ยวผมพาเก็บมารวมกันไว้ก่อนแล้ว เอาไปยกมาใส่ทีเดียว พุ้นน่ะ แตกอยู่หม่องคนย่างนี่ก็มี โอ้โห หม่องบ่ปกกับออกเด้อเพื่อนๆ เอ้ย พุ้นข้างในเปื่อยไปเลย โอ้ เสียเก็บเลยเนาะ พุ้นน่ะ ทางใต้ก็มี เดี๋ยวผมเก็บดอกนี้ก่อน พุ้นน่ะ โอ้โห พุ้นน่ะ เก็บ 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 เก็บรวมกันไว้หม่องเดียวกัน เลยสิเหยียบฮอดเห็ดเด้อนี่ เก็บเห็ดมันมื่นตาแล้วเก็บเลยเพื่อนๆ พุ้นน่ะ ละโงกส้มละโงกเหลืองแกมกันไป มันได้มื่นตาเฮาเอาเลย พุ้นน่ะ ข้างในก็มี พี่ เพื่อนๆ ต่อกันมาเลย โอ้โห พุ้นน่ะ พุ่มบักใหญ่ข้างใน ยังได้ระบาดนี่ เก็บตัว ขึ้นอยู่เทิงโพน พุ้นน่ะ ไข่ขาวๆ ก็มีพุ้นน่ะ ออกมาอีกแล้ว เอามา พายางโค้งไปเก็บ ผมเก็บรวมกันรวมกันไว้ ผมค่อยสิไปเอาตามาใส่ พี่ กลุ่ม พี่ อีกกลุ่มหนึ่ง ย่างมาพ้อพอดี เอาใส่ ดอกบ่ใหญ่ครับ เพราะว่ามัน อันนี้มันน่าจะเกิด เพราะน้ำไหลเชื้อมาเด้นี่ เพื่อนๆ มันสิวางไว้นี่รถ โอ้ แตกหัก ฮากเพิ่นหุ้มไว้ ฮากยางฮากฝอยเพิ่นหุ้มไว้เด้นี่ มันสิหลกยากแน่นมา แตกจังซี่ อึ๊บ เอา ปาดเบิ่งเด้อ ขึ้นหัว เพื่อนๆ โอ้โห ขึ้นจังซี่เลยวะ ดูนะ ถอนไว้ ถอนไว้ ปาดโถ ขึ้นหัวอยู่นำจัง โอ้โห ดึงออกมา ปานหาเห็ดเผาะโลด ดอกบ่ใหญ่ดอก แต่ว่าหังขึ้นหลาย พุ้นน่ะ มองนี่พุ้นน่ะ ปานเอาเห็ดเผาะ มาเบิ่งกลุ่มนี้บาดนี้ ดอกน้อยๆ ไหม มาโพดมาเพาะ มันขึ้นนำเชื้อวางเชื้อเด้ พุ้นน่ะ ถอนเอา ถอนเอาโลด โพดโพซะ พุ้นน่ะ นี่เพื่อนๆ เฮาเก็บกองไว้ เพราะว่าเฮาบ่เอาตาไปเนาะ มันหนัก พุ้นน่ะ กองไว้ เฮาสิขนขึ้นตาก่อนบาด โอ้ย หอบเอา หอบเอาโลด นี่เพื่อนๆ เต็มเอเล่ ในสวนก็เหลือดอกเต็มสวนเลยครับเพื่อนๆ เอา พุ้นน่ะ มาเอากองที่สองเพื่อนๆ กองที่สองก็บ่หลายปานใด เก็บถอนไว้ซื่อ มันไกล โอ้ย ไป กองที่สามเฮาอยู่ไส แถวนี้มีแต่เห็ดขาวจันทร์พานอยู่ครับ ไข่มัน อุ้ย มา กองที่สาม ที่สี่ ที่ห้า นี่ อันนี้จุ่มน้อยๆ เอากองไว้ ดูนะ นี่จุ่มหนึ่ง เก็บถอนไว้ครับเพื่อนๆ ดูนะ อึ๊บ ตั้งหน้า อี เก็บถอนกันไว้ ค่อยสิมาเอาเทื่อเดียวเด้อ ดูนะ อุ้ย เอา ห่วย บ่แม่นเห็ดบานเด้อนี่เพื่อนๆ เห็ดจุ่มๆ น้อยๆ บ่น้อยก็มีค่ากันไป อึ๊บ โอ้โห 7-8 โล บ่ขาดดอก อาญะเพื่อนๆ โอ้ย เมื่อย เมื่อย อีกตาหนึ่งอยู่หลังรถเด้ครับ มีสองตา ตานั้นได้เคิ่งหนึ่ง แล้วเอาตาใหม่มาว่ามันสิบ่เต็ม อาญะเลย ผลงานเช้านี้ก็ตาเคิ่งครับเพื่อนๆ นี่ ตาเคิ่ง อันนี้เคิ่งหนึ่งก็ 4 กิโล อันนี้ ว้าย ผมคิดว่า 80 พุ้นละครับเพื่อนๆ เพราะมันเป็นไข่เด้ มันบ่แม่นโตบานเนาะเพื่อนๆ พุ้นละ สองตา เก็บให้ได้หมดเด้นี่ แต่ว่าหางมันสายแล้ว สิไปออกไปนอกสวนก่อน ค่อยสิมาเก็บอีกครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ